ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นคลองโคน ตัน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 
เรากำลังจะไปไหนกันคะ
ไปกินปูดูหอย
กินที่ไหนคะ ร้านอะไรคะ
ร้านลุงเก้ง
ลุงเก้งลุงเก้งอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่คลองโคนเขาว่าอร่อยเลย
อ่า
ลองไปดู
นี่มันมีหลายร้านทำไมเรา
มาตรงนี้จำได้เลยมีตึกม่วงๆนะ
เฮ้ยเราต้องเลี้ยวเข้าซ้ายมือนะ
ใช่ใช่เลี้ยวเข้าซ้ายมือตรงเนี่ยข้างหน้าเลยแหละตรงประตูวัดเนี่ย
วัด มันมีหลายร้านมากเลยนะ เราทำไม
ใช่
เนี่ยมีร้าน คุณจ๋า
บรรยากาศดีสุดก็น่าจะเป็นลุงเก้งแหละ
เมื่อก่อนเป็นอะไรนะ ร้านอะไรนะที่ สมัยก่อนอะ
เกสรคลองโคน
เออเกสร แล้วเกสรก็ย้ายที่ไง พอเกสรย้ายตำแหน่งทำให้
ทำไมลุงเก้งกลายเป็นทำเลดีเพราะว่ามันเห็นวิวอะ กินมันต้องดูวิวด้วย
เขาบอกว่าริมน้ำเต็มแล้วเมื่อกี้เนี้ย เห็นโต๊ะสองโต๊ะมาชนไว้ เขาบอกว่าพี่ครับเข้ามาเลยครับ เพราะว่าผมกลัวว่าถ้ามาตอนเที่ยงมันต้องมานั่งรอ เพราะตอนนี้โต๊ะมันเริ่มเต็มแล้วเขาบอกเมื่อกี้เนี้ย
นี่ซ่อมถนนเลยเนี่ย
เขาเลยบอกว่าพี่เข้ามาเลยครับ
ตลอดเส้นทาง
พี่จะสั่งอาหารรอไว้ก่อน กว่าอาหารจะมาอีก สั่งอะไรมั่งไม่รู้ในอันนึงต้องเป็น ปลากระพงทอดน้ำปลา เดี๋ยวนี้ตรงนครปฐมอะคาเฟ่เปิดเยอะมากเลยอะพี่เจ
น่าสนใจนะ
อืม ขึ้นมาเป็นดอกเห็ดเลย
กะปิคลองโคน
แต่เวลาเราไปคาเฟ่วันเสาร์อาทิตย์อะเราจะแบบปวดหัวอะ
มันเยอะ
คนเยอะเขาคาเฟ่แต่ละที่มันร้านมันเล็กๆใช่ป่ะ ที่นั่งมันก็น้อยไง เฮ้ย มันมีคนตอกตูดเราเพียบเลย บ้านไม้ชายเลน คนแถวนี้เขาก็คงเบื่ออาหารทะเลเนาะ เบื่อไหม
เขาก็กินเป็นปกติชีวิตใช่ไหม
เขาอยากกินอะไรอะถ้าเป็นคนแถวเนี้ยผักเหรอ
ไม่รู้
กุ้งหอยปูปลามันคงเยอะจนเบื่อป่ะ
โอ้ได้ทุกวันนะแล้วก็กินของดีด้วย เขาว่าเขาไม้หนึ่งไง
หาเอง แล้วเขาไปเลี้ยงไว้ตรงไหนกันนะเราไปจับ
เขาก็จะมีกระชังแล้วใส่ไปในกระชังนี่อย่างนี้เนี่ยข้างๆอะไรไง
นะ
กระใส่เข้าไปกระชัง
ปูไข่ก็คือต้องเลี้ยงเหมือนกัน ปูไข่ต้องกินหน้าไหนถึงจะไข่เยอะ
ใช่ หน้าที่มันมีไข่
หน้าไหนอะ
ไม่รู้
หน้าฝนปะ
ส่วนใหญ่หน้าฝนมั้ง
ใช่ไหม
พอฝนมันตกแล้วน้ำมันเปลี่ยนน้ำสะอาดนะ แสงฟ้า
แสงก็กลัว อ๋ออันนี้
ของยี่สารเก่า
ไม่ใช่ไปร้านเดียวกับเราหมดเลยนะเนี่ย
อ่ะ
อาจจะเลี้ยวไปที่เกสรกันบ้าง เกสร เกสรมันถึงทางเลี้ยวไปยัง
ยังเนี่ย
เดี๋ยวว่าออกช้ากันเพราะรอบที่แล้วเราก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันก็